สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันทุกวันกับซี่รีย์วาไรตี้ของชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตจะเติบใหญ่ ควรใส่ใจในคำพูด ผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องของคำพูดยังคงต้องอยู่คู่กับชีวิตของคนไทยเราไปอีกนานแสนนานนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่เรื่องของการพูดจาการดำเนินชีวิต มันเข้ามามีส่วนสำคัญในทุกช่วงตอนแน่ๆอยู่แล้ว ในวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าชีวิตจะเติบใหญ่ ควรใส่ใจในคำพูดนั้น อาจารย์หน่องขอแยกออกเป็นสองส่วนก็คือคำที่ควรพูดกับคำที่ควรเลี่ยงครับ จริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องที่หลายคนก็ใช้อยู่ เป็นเรื่องที่หลายๆคนได้เคยสัมผัส รวมถึงได้เคยเจอเจอ ได้รับผลกระทบมาแล้วก็มีมากมายนะครับ หลักการสากลที่เขาใช้กันอยู่ตลอดเวลาคำที่ควรพูดเริ่มต้นคือคำสุภาพ แน่นอนครับ ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิของผู้ฟังทุกๆท่าน คำสุภาพเราทราบอยู่แล้วว่าหมายถึงอะไร คำต่อมาถ้าเราต้องการที่จะขยายงานขยายทุกสรรพสิ่งแล้วเนี่ย คำต่อมาคือคำที่ควรพูดนั่นหมายถึงคำที่ถูกกาลเทศะ บางครั้งเราอยู่ในงานสวดพระอภิธรรม คำบางคำไม่ควรนำมาพูด บางครั้งเราอยู่บนโต๊ะอาหาร คำบางคำไม่ควรนำมาพูดบนโต๊ะอาหาร อาทิเช่น การเจ็บป่วย อาชญากรรม อุบัติเหตุ เลือด หรืออื่นๆ ฉะนั้นคำว่ากาลเทศะเนี่ย เราอยู่ในเทศกาลอะไร สถานการณ์แบบไหน ถ้อยคำที่นำมาใช้ประกอบการพูดจึงต้องให้ความสำคัญครับ ต่อมาคำทักทายที่สร้างสรรค์ มีผู้คนมากมายทักทายด้วยคำพูดที่ไม่บังควรนะ ยกตัวอย่างเช่น ทำไมดำจัง ทำไมสิวเยอะ เออ แต่งงานหรือยัง คำพวกนี้มันไม่ ไม่ควรทักทายแบบนี้เลยนะฮะ สนิทจริงยังไม่ควรเลยนะครับ เออ เป็นชายจริงหรือเปล่าเนี่ย เป็นหญิงแท้ไหมคะ เออ มีลูกยังเนี่ย คำพวกนี้อันตรายมากครับ คำที่ควรพูดก็คือคำชื่นชมครับ มองหาจุดโดดเด่นที่ดี เราสามารถใช้คำเหล่านั้นประกอบการทักทายพูดคุย รวมถึงก่อนจากลาได้นะครับ คำชื่นชมจึงเป็นคำที่ชวนพูด ต่อมาคือคำยกย่องนะครับ ยกย่องคือสิ่งดีที่เรามองเห็น ชื่นชมคือสิ่งสวยงามที่เราได้สัมผัส จากนั้นคำที่ควรพูดต่อมาคือคำถามที่มีศิลปะ ถ้าถามดีได้ไปต่อฮะแต่ถ้าถามเหมือนซอกแซกถามเหมือนเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวละเมิดล้ำเส้นอันนี้ก็จะไปต่อยากมากทีเดียวครับคำถามที่มีศิลปะควรเป็นคำถามที่ก่อให้เกิดการขยายตัวทางการพูดลงท้ายที่ทำอย่างไรหรืออะไรคือแรงบันดาลใจขอทราบเป็นวิทยาทานคำถามลักษณะแบบนี้ผู้ถูกถามจะรู้สึกได้รับเกียรติรู้สึกเป็นคนสำคัญอยากจะแบ่งปันอยากจะเล่าครับ คำที่ควรพูดต่อมาก็คือคำตอบประโยคที่กลมกลืนกันนะครับหรอครับหรอฮะยอดเยี่ยมเลยครับดีมากๆเลยรู้สึกชื่นใจรู้สึกสุขใจจังครับรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะคำตอบประโยคแบบนี้ครับไม่ใช่เป็นคำที่ไปเบรกเขาไปเบรมนะฮะไปจริงเหรอมันใช่เหรออย่างนั้นอ๋ออย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ การที่เราใช้คำที่ควรพูดต่อมาก็คือคำเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับเหมือนพอเมื่อถึงเวลาที่เราจะเป็นฝ่ายพูดเนี่ยเราก็จะใช้คำเริ่มต้นที่น่าสนใจเหมือนเป็นการพาดหัวข่าวทางวาจาอย่างนี้ครับจะทำให้ผู้ฟังผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ที่อยู่เคียงข้างผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยถึงกับหันมาฟังเลยว่าโอ้น่าสนใจมากเลยครับ และแน่นอนเมื่อมีการอธิบายคำอธิบายของเราควรเป็นคำที่อธิบายแล้วเห็นภาพฮะ เมื่อถึงคราต้องสรุป คำสรุปก็ต้องเป็นคำที่สรุปจับใจครับ ต่อมาคำที่ควรใช้คือคำที่สร้างมิตรภาพได้ไปต่อรู้สึกภูมิใจจังได้เจอนะครับ คำที่มีเสน่ห์เป็นมงคลคำที่ทำให้ต้องคิดแล้วก็คอยตาม การพูดส่วนใหญ่มักพูดให้คนฟังแต่ถ้าหากว่าเราเป็นมืออาชีพเราควรใช้คำพูดที่ทำให้ผู้คนนั้นคิดคิดไม่พอครับคิดแล้วคล้อยตามด้วยและแน่นอนครับคำที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้พบเห็นในตัวเรานี่คือตัวอย่างคร่าวๆที่อยากจะบอกว่าผู้คนทุกคนนั้นคำที่ควรพูดจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆต่อมาคือคำที่ควรจะต้องเลี่ยงนะฮะไม่ไม่ควรจะมีเลยนั่นก็คือคำหยาบครับ เราไม่ได้อะไรจากการใช้คำพูดในสังคม ไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยคำที่ควรเลี่ยงในทุกกรณีคือคำหยาบครับไม่ใช่ คำลามกครับคำสองแง่สองง่ามคำดูถูกคำเหยียดหยามคำเสียดสีคำประชดประชันถ้อยคำที่โกหกถ้อยคำที่แล้วสกปรกฟังแล้วไม่ได้เลยนะฮะคำหมิ่นเบื้องสูง ถ้อยคำที่เกี่ยวกับศาสนาไปพาดพิงอย่างนี้ไม่ได้ครับคำที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรไปไปพูดนะฮะแล้วก็คำที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิ์ต่างๆแล้วก็คำที่ไม่ถูกกาลเทศะในแต่ละสถานการณ์ผู้ฟังทุกท่านครับคำพูดของเราจะให้เป็นน้ำมนต์หรือน้ำกรดอยู่ที่จิตใจของผู้พูดคำพูดของเราจะให้เป็นดอกไม้หรือปลายมีดอยู่ที่จิตใจอยู่ที่ความรู้สึกอยู่ที่ความจริงใจเวลาพูดฉะนั้นถ้อยคำของเรายังมีอีกมากมายมากนักนะฮะในในการดำเนินชีวิตตัวของผู้พูดเองเดี๋ยวจะหน่องให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากเลยนะครับดังนั้นทุกท่าน การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปัน ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคม ที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขในวงกว้าง โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทาง ซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันวันวันพรุ่งนี้ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต สวัสดีทุกๆท่านครับ